อุตสาหกรรมของยานยนต์ไฟฟ้าหรือ ยานยนต์สมัยใหม่เป็นเป็น part หนึ่งของยานยนต์สมัยใหม่ซึ่งอยู่อยู่ใน ตัว roadmap ในกลุ่มแรกที่เราทำไว้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับก็ทำให้เราอาจจะต้องรีบมาทบทวนแล้วก็รีบโฟกัสว่าตัวเทคโนโลยีหรือชิ้นส่วนของยานยนต์สมัยใหม่ตัวไหนที่เราอาจจะต้องรีบโฟกัสเพื่อ จะ catch up ให้ทันของการพัฒนาตัวเทคโนโลยีเหล่านั้นนะครับอันนี้โดยเร็วๆนะครับได้ดูภาพรวมของ Next Generation Automotive เนี่ยมันจะมี part สำคัญสำคัญอยู่หกกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ตัว body ตัว chassis ตัว powertrain แล้วก็กลุ่มที่เป็น อี วี part ที่จะเข้ามามากขึ้นทั้ง ที่อยู่ในตัวรถเองแล้วก็อยู่นอกรถนะครับแล้วก็ตัว charger นะครับอันนี้เป็นกรอบเดิมที่เรามองว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมันจะมี part ตัวตัวยานยนต์เนี่ยเป็น part สำคัญสำคัญในระดับนี้แล้วก็ตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆคืออิเล็กทรอนิกส์ powertrain แล้วก็ อี วี part ที่จะเข้ามานะครับ อันนี้เป็นรูปภาพของตัว roadmap เดิมนะครับซึ่งเราวางกรอบตามตัวกลุ่มของ part ที่ว่ามาแล้วก่อนหน้านี้นะครับและแน่นอนมัน ด้วยสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของตัวเทคโนโลยีนะครับเราก็ต้องมารีบทบทวนนะครับแล้วก็เราได้จัดประชุมเพื่อ ทำ prioritization ของตัว part ต่างๆนะครับโดยโฟกัสไปที่สอง part สำคัญสำคัญคือกลุ่มที่เป็น อี วี component กับ ซี เอ วี component นะครับ ซี เอ วี คือ Connected and Autonomous นะครับ Vehicle Part กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วแล้วก็ถ้าเราไม่รีบ catch up เราก็อาจจะตกขบวนได้นะครับเพราะฉะนั้นในสองกลุ่มเนี่ยเราก็จะมาทำ prioritization จากผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับแล้วก็มีการทำ literature review ด้วยนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มที่เราควรจะโฟกัสเนี่ยก็คือกลุ่มขวาบนนะครับมีทั้ง เรื่องของ value creation opportunity ที่สูงแล้วก็มี competitiveness ของอุตสาหกรรมเราค่อนข้างสูงนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม อี วี part โดยส่วนใหญ่จะเป็น อี วี part แล้วก็มี ซี เอ วี บ้างบางส่วนนะครับจากตรงนี้เองนะครับนอกจากตัวทำ prioritization เราก็มาดูบริบทนะครับดู ecosystem ดูภาพรวมว่า trend แล้วก็ driver ของตัวอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้ายานยนต์สมัยใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างที่ที่สำคัญนะครับโดยโจทย์ที่ได้รับมาก็จะเป็นเน้นไปที่ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีเรื่องของทั้ง เรื่องของกำลังคนที่ยังขาดนะครับแล้วก็เรา need การ reskill upskill เพื่อ รองรับต่อเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวทางด้าน economics นะครับ เอฟ ดี ไอ ไทยจีนทำให้เกิดการนำเข้า อี วี ที่มีราคาถูกลงอย่างรวดเร็วนะครับราคารถยนต์ ตอนนี้ในตอนนั้นเรายังใช้คำว่าใกล้เคียงกับ ไอ ซี อี ตอนนี้ถูกกว่าแล้วนะครับแล้วก็จะถูกลงไปอีกเรื่อยๆนะครับตลาด อี วี ในจีนเนี่ยก็เริ่ม down แล้วก็เริ่มย้ายย้ายออกมานอกประเทศมากขึ้นนะครับต้นทุนในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆใน อี วี เนี่ย เราก็ต้องพยายามเข้าสู่ value chain ให้ได้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีนโยบายภาครัฐต่างๆที่เราสนับสนุนอย่างที่ หลายท่านก็ทราบดีนะครับเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับโดยมีเป้าหมายทั้งเรื่องของการผลิตในประเทศแล้วก็การใช้งานในประเทศนะครับโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับเราก็มา วางกรอบตัว roadmap ของอุตสาหกรรม ยานยนต์สมัยใหม่โดยโฟกัสที่ชิ้นส่วนที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับก็ได้ภาพออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ Product สำคัญนะครับชิ้นส่วนสำคัญก็แบ่งเป็นสี่กลุ่มนะครับที่เป็นตัวหลักก็คือกลุ่มที่เป็นแบตเตอรี่ของเราเรียก เอ็กซ์ อี วี เอ็กซ์ อี วี ก็คือ ตัวยานยนต์ที่มีการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าไฟฟ้าทั้งหมดคงไม่ได้เฉพาะเฉพาะแบตเตอรี่ Electric Vehicle นะครับตัว เอช อี วี หรือ พี เอช อี วี เองก็จะมี part ที่เป็นแบตเตอรี่ที่เป็น part ใหญ่ขึ้น นะครับ แบตเตอรี่จะเอามาใช้เพื่อการขับเคลื่อนให้พลังงานในการขับเคลื่อนมากขึ้นขออนุญาตย้อนไปที่ Strategic Target นะครับเราก็จะมีการปรับตัว Strategic Target จากตัว Roadmap เดิมในบางส่วนนะครับแน่นอนอาจจะคล้ายๆแต่ว่าเราคงต้องเร่ง speed มากขึ้นเช่นในระยะสั้นเนี่ย ความสามารถของผู้ประกอบการไทยเนี่ยควรจะต้องผลิตชิ้นส่วนเพื่อเข้าสู่ supply chain ของ อี วี ภายในประเทศซึ่งมีการเริ่มลงทุนแล้วก็ เริ่มจะผลิตแล้วนะครับอันนี้ในระยะสั้นอย่างต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับในระยะสามปีนี้ระยะกลางก็จะเป็นเข้าสู่ value chain แล้วก็เป็น system integrator นะครับให้ได้นะครับในระยะยาวก็ สามารถเข้าไปอยู่ใน global brand นะครับในใน part ต่างๆที่กับ อี วี ให้ได้นะครับตัว เอ็กซ์ อี วี แบตเตอรี่เนี่ยที่พูดถึงในระยะสั้นก็อาจจะมองไปถึงเรื่องของ battery packing แล้วก็ระบบ บี เอ็ม เอส Battery Management System เนี่ยเป็นตัวหลักที่เราน่าจะพอมีโอกาสทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากนั้นก็ขยับต่อในระยะกลางระยะยาวไปที่เรื่องของ ตัว e-Axle หรือเรียก Integrated e-Axle ก็คือต่อไปในรูปแบบของ อี วี เนี่ยตัวแพลตฟอร์มมันจะมี part สาม part สำคัญสำคัญที่ทำงานร่วมกันนะครับ Motor Transmission แล้วก็ Power Control นะครับนี่เป็นแพลตฟอร์มมาเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับแน่นอนในอนาคตในระยะยาวเนี่ย อีกสิบปีสิบห้าปีเนี่ย ตัวยานยนต์พวกนี้ก็จะหมดอายุลงนะครับเรื่อง End of Life Management System เนี่ยต้องถูกวางแผนไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของแบตเตอรี่เราจะจัดการมันอย่างไรมันจะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ ยากต่อการจัดการยิ่งกว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเคยเจอมาไม่ว่าจะเป็นพวก appliance ต่างๆคอมพิวเตอร์ต่างๆตัวแบตเตอรี่ของ อี วี ซับซ้อนกว่านั้นนะครับ ตัว End of Life คงไม่ใช่แค่เรื่องของการ recycle นะครับแต่จะ upcycle ให้มันมี second life อย่างไรนะครับ upcycle มันอย่างไรด้วยนะครับจนกว่าจะ disposal หรือไป recycle นะครับ ตัวถัดไปนะครับเป็นพวก power electronic ใน อี วี นะครับ พวก drive control ดี ซี เอ ซี converter inverter นะครับ onboard charger พวกนี้ก็มีอุตสาหกรรมมี โรงงานที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับ เราก็จะ reskill upskill ของของ เอส เอ็ม อี อื่นๆ ให้สามารถผลิตพวกนี้ได้อย่างไร ในระยะยาวก็จะเป็นพวก end of life management เช่นเดียวกันกับแบบพวก part พวกนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของ charging system นะครับ ตัว charger ต่างๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในการใช้ ยานยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะแบตเตอรี่ electric vehicle ที่ need ตัว charging station ค่อนข้างเยอะนะครับ ในกรณีที่เป็นลักษณะ urbanize เมืองที่เป็น urbanize อยู่คอนโดกัน ก็คงไม่ได้มีหัวชาร์จ ในทุกๆห้องนะครับในคอนโดหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการใช้ตัว อี วี เองควบรวมกับระบบพลังงาน energy system ในภาพรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบพลังงานไฟฟ้า อันนี้ลักษณะที่เรียกว่า วี ทู จี นะครับ Vehicle to Grid Vehicle to Home พวกนี้นะครับว่าเราจะมีโปรโตคอลนอกจากจะใช้เฉพาะใน อี วี แล้ว เราสามารถใช้แบตเตอรี่ใน อี วี มา ใช้ประโยชน์ในเรื่องของ Energy Management ในระดับประเทศได้หรือเปล่านะครับ หรือในระดับ พื้นที่ได้หรือเปล่านะครับ นอกจากนั้นสิ่งที่ยังทิ้งไม่ได้ก็คือ common part นะครับ มันมีอีกหลาย part ที่ผู้ประกอบการไทยยังมีความเข้มแข็งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น part infotainment communication ที่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น ไอ ซี อี หรือ เอ็กซ์ อี วี ก็ยังต้องใช้อยู่นะครับพวก thermal management system อะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็พวก driver input device ต่างๆ พวกนี้ก็ยังคงต้องอยู่นะครับ ซึ่งเราก็มีความเข้มแข็งอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว ก็จะต่อยอดยังไงให้มันเข้ากับตัว supply chain ของผู้ประกอบการ อี วี ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่เรามองในตัว roadmap นะครับ zoom in เข้าไปขยายแล้วก็ให้ component ต่างๆ ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น อาร์ แอนด์ ดี โปรแกรม Infrastructure หรือว่าการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้อง อันนี้ตัวแรกก็จะเป็น เอ็กซ์ อี วี แบตเตอรี่นะครับพวก Battery Packing Battery Management System พวก Integrated e-Axle เนี่ยเราก็จำเป็นต้องมี อาร์ แอนด์ ดี โปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Integrated Design สำหรับพวก Power Control Unit พวกนี้นะครับ รวมทั้งเรื่องของ Hardware Interloop Simulation ที่จะนำมาเพื่อการออกแบบดีไซน์แล้วก็ผลิตชิ้นส่วนเหล่านี้นะครับเราจะไม่มีการลองผิดลองถูกแบบ manual อีกแล้วนะครับ เราจะใช้ Simulation เพื่อทดสอบบนคอมพิวเตอร์ก่อน แล้วก็ proof ให้ได้ก่อน แล้วถึงจะลงมือพัฒนาตัวเทคโนโลยี อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ นอกจากนั้นก็เรื่องของ e-waste management นี่ก็จะไปต่อยอดกับเรื่องของ end of life management system ของของ part ต่างๆนะครับ Infrastructure ที่สำคัญนะครับ ก็ยังคงมีอยู่พวก Automotive Grade Testing Facility ต่างๆนะครับ พวกโมเดล พวกซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ Interloop พวกนี้จำเป็นต้องมีนะครับ ซึ่งในประเทศไทยยังมีข้อจำกัดเรื่องพวกนี้อยู่ ก็จะทำให้ ตอนนี้ในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถต่อยอดเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีใน part เหล่านี้ได้นะครับ แน่นอนเรื่องของคน Battery Engineering นะครับ Material Science Engineering เนี่ยต้องได้รับการ ให้ความสำคัญในหลักสูตรพวกนี้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในมหาวิทยาลัยเอง ระดับอาชีวศึกษาหรือว่าแม้กระทั่งการ reskill คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วให้มาเข้าใจในพวกนี้มากขึ้นนะครับ ถัดไปเป็น อี วี Power Electronic นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เรื่อง อาร์ แอนด์ ดี โปรแกรมที่เกี่ยวข้องนะครับใน part ต่างๆ เรื่องการพัฒนา Infrastructure และก็คนนะครับ Charging Station นะครับ ก็มองไปที่เรื่องของ High Voltage High Power Charger พวกนี้ อาร์ แอนด์ ดี โปรแกรมพวกนี้จะต้องเข้ามานะครับ แล้วก็ การทำงานร่วมกับ Grid Network ระบบ Smart Grid อันนี้ก็จะไปลิงก์กับเรื่องขององค์ความรู้ด้านพลังงานเข้ามาด้วยนะครับ การพัฒนาบุคลากรก็แน่นอนก็จะเป็นกลุ่ม Power Electronic พวก Software Engineering Big Data Engineering พวกนี้ก็จะเข้ามานะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Common Part นะครับ ก็ในลักษณะที่คล้ายกันนะครับ Common Part อาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก เนื่องจากอุตสาหกรรมเราเราก็อยู่ในในอุตสาหกรรมนี้มาในระดับหนึ่งก็สามารถพัฒนาต่อยอดได้ เพียงแต่ว่ามันสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของกลุ่มที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับ มันจะถูกใช้งานมากขึ้นในแง่ของ Infotainment Communication มากขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับ สิ่งสำคัญของการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยมันมันไม่ใช่เป็นแค่การเปลี่ยนรูปแบบของยานยนต์ แต่มันถ้ามองในเชิงอุตสาหกรรมแล้วเป็นโอกาสที่ทำให้เรา เปลี่ยนอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยทั้งระบบเนี่ยจาก เราส่วนใหญ่เมื่อก่อนเราคือผลิตตามคำสั่งแล้วก็ assembly เป็นหลัก สามารถเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีได้ถ้าเราพัฒนาปรับตัวอย่างรวดเร็วนะครับ และยังมีระบบมีแผนแถมและลงทุนกับมันอย่างอย่างแท้จริงนะครับ โดยเรื่อง สองส่วนที่สำคัญสำคัญใน เชิงของการพัฒนาบุคลากร หรือว่าพัฒนาววนในบ้านเราก็คือเรื่องของพัฒนาเครือข่ายนวัตกรรม ทรัพยากรนักวิจัยต่างๆ เชื่อมต่อกับเอกชนอย่างไรโครงสร้างพื้นฐาน ระบบการสนับสนุนให้ทุนวิจัยเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็ยกระดับของตลาดแล้วก็มาตรฐานอุตสาหกรรมให้ให้ match กับ global standard นะครับให้ได้นะครับ เพื่อสนับสนุนให้ให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรม แล้วก็เทคโนโลยีเหล่านี้ในในประเทศไทยในระยะยาวได้นะครับ